สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนแบตรถมอไซค์นะครับ Scoopy i กันนะครับ สินค้าตัวนี้มาจากร้านนะฮะ Superbike นะครับ สี่ห้าห้าสี่ นะ เป็นแบตยี่ห้อช้างนะครับ ยี่ห้อช้างนะครับ รุ่น ซี ที แซด ห้า เอส นะครับ ก็ตกอยู่ราวๆ รวมส่งแล้วอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ผมแกะมาแล้วล่ะ ครับแบตยี่ห้อช้างนะ อ่า การส่งค่อนข้างที่จะดีนะครับ ความจริงมันมีสายรัดด้วยนะ ผมไม่ได้ ถ่ายดูตอนตัดสายรัดนะครับ รุ่นนี้นะครับ ซี ที แซด ห้า เอส นะครับ สิบห้า โวลต์ ห้า แอมป์ นี่นะครับ แบตนะครับ โอเค เราแกะมานะครับ อ่า ในแบตมีอะไรบ้างนะครับ อ่า ก็จะมีนะครับ แหวนนะครับ กับน็อตให้ นะ ถ้าใครไม่มีแหวนมีน็อตนะครับ มีอยู่ในอยู่ในอัน อันนี้แล้วนะครับ แหวนกับน็อตเห็นไหมอ่า ก็จะใส่นะครับ Scoopy i ได้นะ และก็รุ่นอื่นๆนะครับ ที่ใช้แบตทรงนี้นะฮะ ใส่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราถอดขั้วลบก่อนนะ เวลาถอดแบตนะครับ อันนี้ฝาผมแกะไว้แล้วนะครับ มันจะมี สลักยึดอยู่ตรงนี้นะครับ สลักหกมิล เอ้ยแปดมิลนะ สลักแปดมิลยึดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เอาสลักออกก่อนเนาะ เอาสลักออกเสร็จนะครับ จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ การถอดนะครับ ให้ถอดสายสีเขียวก่อนนะครับ คือถอดขั้วลบก่อน แล้วก็ถอดขั้วบวกนะครับ ลบก่อนบวกนะ ใส่บวกก่อนลบนะครับ โอเคนะ ขั้นแรกนะครับ อ่า โอเค เราก็ถอดขั้วลบก่อนนะครับ มีเสียงรถหน่อยนะฮะ นี่ตอนกลางคืน <laughs> ค่อนข้างที่จะมีรถเสียงดังผ่านนะครับ โอเค น็อตออกนะครับ ถอดลบ ลบก่อนนะ นะ แล้วก็ถอดบวกนะครับ เดี๋ยวขอเขี่ยสายไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวมันจะช็อต โอเค แล้วก็ถอดบวกนะครับ นี่ครับ ถอดบวกนะครับ ถอดลบก่อนบวกเสมอนะครับ ใส่บวกแล้วก็ลบนะครับ อ่า โอเค เราก็ได้อีกอันหนึ่ง โอเค แล้วก็ยกตรงๆนะครับ ยกแบตมาตรงๆ อ่า เห็นน็อตแบตมันจะตกนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อย ใส่ทีหลัง เราก็ไปแกะนะครับ แบตใหม่นะฮะ แบบนี้นะครับ อ่า เอาอันนี้ออกนะครับ สติกเกอร์ น็อต ถ้าเปลี่ยนยี่ห้ออื่นก็จะน่าจะแพงกว่านี้นะครับ ยี่ห้อนี้ผมว่ามันถูกสุดแล้วล่ะ นะ โอเค แล้วก็หยิบแบตตรงนี้นะครับ เห็นนะ แบตแห้งนะ ใช้งานได้ดีนะครับ ใส่เข้าไปกับที่เดิมของมันนะครับ มือเดียวลำบากมาก <laughs> โอเค แล้วก็ใส่ ล็อกอยู่ตรงนี้นะฮะ นะครับ อ่าขั้วแบตนะครับ แล้วก็เป็นลองก่อนนะ เป็นลองใส่มันก่อน ปึ๊บ ให้มันตรงแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่ง เอาที่มันแถมมาก็ได้นะครับ ผมใช้อันเก่านะ แล้วก็เวลาใส่นะครับ ให้เอาขั้ว บวกใส่ก่อนนะครับ อ่า ขั้วบวกใส่ก่อนนะ แล้วคุณก็ขันน็อตนะครับ นั่นไง โอเค ขันน็อตนะครับ เวลาใส่ใส่ขั้วบวกก่อนนะครับ ถอดขั้วลบก่อนนะฮะ <laughs> โอเค ขันให้ตึงมือนะครับ ตัวนะครับน็อตอีกตัวก็ใส่นะครับ ตัวนะครับขั้วลบนะเอาขั้วลบใส่นะครับ ใส่น็อตนะ จะใช้ เปลี่ยนในงบประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาท <laughs> โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็เอา เอ่อสีแดงมาปิดตรงนี้นะครับ และนะครับสำคัญเลยนะครับ คุณต้องหาตัวของหมุด หมุดยึด ฝาครอบแบตนะ มาเปลี่ยนนะครับ ตัวละบาทอ่ะ คือถ้าซื้อร้านมอเตอร์ไซค์ผมไม่แน่ใจว่าตัวเท่าไหร่ นะครับ หมุด Honda นะครับ แปดมิล นะครับ ใส่ตรงนี้นะครับ หมุด Honda แปดมิลใส่ตรงนี้นะครับ เพื่อล็อกแบตให้มันอยู่นะ อันนี้ผมจะปิดไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็ลองเช็ค สตาร์ทรถดูนะครับ โอเค แล้วก็ เสียบ นี่นะ เสียบนะครับ ไฟขึ้นเห็นไหม แล้วเราก็สตาร์ทดูนะครับ เรียบร้อยครับในการเปลี่ยนแบตง่ายๆนี่เอง นะฮะ อ่า อีกทีนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ